หลังจากที่เราได้ลงคลิปก่อนหน้านี้ไปไม่นานนะครับผมก็มีข่าวอัปเดตแล้วก็ปล่อยตัว Official ออกมาว่า Veto เนี่ยจะมีสกิลเป็นยังไงรวมถึงหน้าตาของเขาด้วย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูกันแบบเต็มๆ พร้อมกับอธิบาย ability ของเขาด้วยครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับติดต่องานโปรโมทโฆษณาหรือสนับสนุน FEONYX ได้ที่ onyx dot influencer at gmail dot com ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึง Sentinel ตัวใหม่อย่าง Veto นะครับ สายกล้าชนที่ถือกำเนิดจาก ดี เอ็น เอ กลายพันธุ์นั่นเองนะครับผมอันนี้คือหัวข้อจากข่าวสดนะ ยังไงต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ Veto เนี่ยจะมีทักษะสกิลแรกเลยก็คือ Chokehold นะครับเขาจะขว้างเศษสารกลายพันธุ์สร้างกับดักพื้นที่เพื่อยึดศัตรูไว้กับที่พร้อมกับสถานะที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยหูหนวกรวมถึงอ่อนแอด้วยนะครับผม สกิลที่ สอง เลยก็คือ cross cut นะครับ วาง vortex ลงบนพื้นแล้วกดเพื่อใช้งานเพื่อ teleport กลับมายังตำแหน่งนั้น เอ๊ะมันคุ้นๆว่ะ แต่การวางในที่นี้จะวางได้เฉพาะในระยะเวลาของ buy phase เท่านั้นนะครับ หรือตอนที่เรากำลังจะซื้ออาวุธนั่นเอง มันคุ้นๆเหมือนกับไอ agent ประเทศไทยคนหนึ่งอะจำไม่ได้เหมือนกันว่ากด teleport เนี่ยมันคล้ายๆกับตัวไหน สกิลถัดมานั่นก็คือ interceptor นะครับ interceptor คือการวางอุปกรณ์สกัดกั้นที่สามารถทำลาย utility ทุกชนิดที่กระเด้งหรือต้องโดนทำลายด้วยกระสุนของศัตรูได้ทุกชนิดนะครับ คืออุปกรณ์ตัวไหนของศัตรูที่จะถูกทำลายด้วยกระสุนของเราได้เนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะทำลายแทนเราได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวเนาะ และสกิลที่โกงที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ evolution ครับ หรือสกิล ultimate เขาจะกลายร่างเต็มขั้นนะครับ ได้รับพลังความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น และฟื้นฟูพลังชีวิต เอ๊ะมันเหมือนกับเลน่าหรือเปล่านะ พร้อมกับสร้างภูมิคุ้มกันต่อ debuff และความเสียหายจากสกิลทุกประเภทยกเว้นกระสุนและอาวุธลักษณะยิง อย่างเช่นตัวของปืน Chamber เนี่ยก็จะถูกได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ulti Raze นะครับตัวของ ulti Brimstone อะไรพวกนี้จะสามารถป้องกันได้ทั้งหมด รวมถึง ulti ของลุงบลิสด้วยนะครับที่จะกระเด้งกระดอนนะมันสามารถป้องกันได้ นอกจากนี้นะครับยังมีหัวข้อเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือมีคนอธิบายไว้ว่าเวลาศัตรูเห็นว่า Veto เนี่ยเปิด ultimate มันจะเปลี่ยนวิธีที่พวกเขาจะเข้าปะทะทันที เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะถูกหยุดด้วยสกิลใดๆได้ ต้องอาศัยความแม่นยำล้วนๆเลยนะ เพื่อโค่นเขาก็คือต้องยิงอย่างเดียวนะครับ สกิลต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้กับ Veto ได้เวลาที่เปิด ultimate นั่นเอง เอาละครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของสกิล Veto นะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ agent ใหม่อย่าง Veto สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ